สวัสดีค่ะ พบกับกุ้ง PK Property นะคะ วันนี้กุ้งพาลูกค้านะคะ มาดูบ้านอีกหนึ่งหลังอยู่ทำเลแถวนาบอนเป็นหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านพูนทรัพย์แถวนาบอนนะคะ หลังนี้ต้องบอกเลยว่าเนื้อที่เยอะมากอยู่ที่ ยี่สิบหก ตารางวา มีด้วยกันทั้งหมด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าบ้านหลังนี้สภาพเป็นไงสวยหรือเปล่านะคะ เริ่มจากเราเปิดประตูบ้านเข้ามานะคะ เราจะเจอกับบริเวณหน้าบ้านก่อนตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ซึ่งลูกค้าคนเดิมค่ะเขาก็มีการปลูกถ้าคิดไม่ผิดต้นนี้น่าจะเป็นต้นมะเขือนะคะ ยังมีดอกอยู่เลยก็คือสามารถปลูกต้นไม้ดอกไม้นะคะ เล็กๆโซนตรงนี้ได้นะคะ ถัดมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณโรงจอดรถสามารถจอดรถยนต์ได้หนึ่งคันในบ้านนะคะ แล้วลืมบอกไปว่าหน้าบ้านของเราเนี่ยสามารถจอดรถได้ด้วยนะคะหนึ่งคันด้วยกันนะคะ ตามกุ้งเข้ามาข้างในบ้านได้เลยนะคะ พอเราเข้ามาในตัวบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นประตูกระจกนะคะ บานเลื่อนก็สามารถเปิดบานเลื่อนนะคะ เข้ามาในตัวบ้านได้เลยนะคะ เขามีนะคะกรงเหล็กนะคะ เรียบร้อยเลยสำหรับลูกค้าที่เน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ พอเราเดินเข้ามาในตัวบ้านปุ๊บเนี่ยก็จะเจอกับโถงบริเวณห้องรับแขกตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้มีปลั๊กก็อย่างที่เราพูดกันหลายๆคลิป ตรงนี้มีปลั๊กก็สามารถตั้งโต๊ะทีวีได้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะ ขยับมาทางนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นบริเวณของห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ติดกับบริเวณหน้าบ้านพอดีเลยนะคะ ก็จะมีประตูหน้าต่างบานสไลด์เลื่อนให้แบบนี้นะคะ ก็ทำให้แสงสว่างจากหน้าบ้านส่องเข้ามาในห้องนอนได้นะคะ สามารถมองออกไปเห็นนะคะ ตัวบ้านข้างนอกได้เลยหน้าบ้านได้นะคะ ว่ามีใครมาเที่ยวหาเราบ้างนะคะ ห้องนี้ก็กว้างนะคะ สามารถวางเตียงขนาดหกฟุตได้สบายๆเลยจ้าทุกคน โอเค เดี๋ยวเราตามไปดูห้องนอนห้องที่สองกันค่ะ ห้องนอนห้องที่สองนะคะ ก็อยู่ตรงข้ามกันเลยค่ะ พอเข้ามาห้องนี้นะคะ ห้องนี้ก็จะเล็กกว่าห้องนอนห้องที่หนึ่งตรงเมื่อกี้แค่นิดเดียวเอง และที่สำคัญห้องนี้นะคะ ก็จะเย็นกว่าห้องเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าอยู่บริเวณโซนหลังบ้านนั่นเองนะคะ ก็จะมีนะคะหน้าต่างนะคะ เป็นบานเกล็ดแบบนี้สามารถเปิดระบายอากาศได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวตามไปดูในโซนข้างนอกกันอีกทีนึงนะจ๊ะ ตรงนี้ก็เป็นโถงบริเวณทางเดินข้างในบ้านนะคะ ถัดออกมาตรงนี้ปุ๊บนะคะ ทุกคนก็จะมาเจอกับห้องน้ำต้องบอกนะคะว่าหลังนี้สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้เลย ห้องน้ำจริงๆอ่ะกว้างมากเลยนะคะทุกคนคือเข้ามาปุ๊บเนี่ยคือมันเป็นครึ่งหนึ่งของห้องนอนเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนอาบน้ำนะคะ มีมีฝักบัวอาบน้ำให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนชักโครกแล้วก็ถัดมาตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ ของอ่างล้างมือ ซึ่งต้องบอกเลยว่าขออนุญาตปิดประตูนะคะว่าเคาน์เตอร์เขายาวมากๆค่ะ แล้วก็จะมีอ่างล้างมือนะคะ ขนาดกระทัดรัดพร้อมกับกระจกให้ลูกค้าไว้สำหรับล้างมือนั่นเองนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาทุกคนไปดูโซนหลังบ้านกันนะคะ ว่าใหญ่โตขนาดไหนตามกุ้งมาได้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นโซนบริเวณห้องครัวหลังบ้านนะคะ ทุกคน ต้องบอกเลยว่ามันกว้างมากๆเลยนะคะ สามารถทำการรีโนเวททำครัวตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็สร้างเป็นเคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ มุมนู้นจะมีก๊อกน้ำอยู่ ก็อาจจะเป็นโซนแบบ โซนซักล้าง มีเครื่องซักผ้าอะไรสามารถตั้งตรงนู้นได้นะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณนะคะ เคาน์เตอร์ซิงค์นะคะ สามารถล้างถ้วยจานล้างผักล้างอะไรได้ และที่สำคัญนะคะ หลังนี้เขามีพื้นที่พิเศษด้านหลังค่ะทุกคนตรงนี้นะคะ จะเป็นลำรางหลังบ้านของเรานะคะ สามารถปลูกผักทำสวนครัวตรงนี้ได้นะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ น้ำไม่ท่วม สามารถปลูกผักทำสวนครัวตรงนี้ได้ ตรงนู้นก็จะเป็นแบบน่าจะเป็นกอของใบเตยนะคะ ขึ้นค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะคะ จะมีพื้นที่ทำสวนครัวด้านหลังบ้านเพิ่มขึ้นเองนะคะ ขยับเข้ามาข้างในค่ะ หลังนี้อยู่ที่หมู่บ้านพูนทรัพย์นะคะ โซนนาบอนขนาดอยู่ที่ ยี่สิบหก ตารางวา สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ราคาขายเบามากๆค่ะทุกคนอยู่ที่ สองจุดสองเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ เราขายถูกเพราะว่าหลังนี้แหละค่ะ เรายังไม่ได้ทำการรีโนเวทนะคะ ต้องการให้ลูกค้าซื้อไปแล้วก็รีโนเวทเองนะคะ ตามสไตล์ลูกค้าเลย และที่สำคัญหลังนี้นะคะ ราคาประเมินสูงมากเกือบ สาม ล้านเลย ลูกค้าสามารถยื่นกู้แล้วก็มีเงินเหลือนะคะ กับบ้านหลังนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากถ้าใครสนใจโซนนี้นะคะ อยากมาดูบ้านมาชมบ้านนะคะ ก็ทักมาที่ ไอ ดี ศูนย์หกหนึ่งเก้าสี่ห้าสี่สองแปดเก้า ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะมีน้องๆแอดมินนะคะ ให้คำแนะนำคำปรึกษาแล้วก็นัดพาลูกค้ามาดูบ้านค่ะ โอเคค่ะ วันนี้กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ